นินจา ตำนานแห่งเงามืดที่ไม่เคยถูกลืม เมื่อนึกถึงคำว่านินจา ภาพของนักรบลึกลับที่เคลื่อนไหวเงียบงันในชุดดำ พร้อมดาวกระจายที่ซ่อนอยู่ในมือย่อมปรากฏขึ้นในจินตนาการ แต่แท้จริงแล้ว นินจาไม่ใช่แค่ตัวละครในเรื่องเล่า หากเป็นกลุ่มบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ที่มีบทบาทสำคัญในยุคแห่งความวุ่นวายและสงคราม นินจาไม่ใช่นักรบผู้ภักดีเหมือนซามูไร หากแต่เป็นนักจารกรรมและลอบสังหาร ผู้ถูกว่าจ้างโดยเหล่าขุนนางที่ต้องการพลิกกระแสสงครามโดยใช้กลยุทธ์ลับในเงามืด ต้นกำเนิดของนินจาศาสตร์แห่งเงา นินจาถือกำเนิดในช่วงศตวรรษที่ 12 ถึง 15 ซึ่งเป็นยุคเซ็นโกคุ ยุคที่ญี่ปุ่นเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางการเมืองและสงครามระหว่างแคว้น ไดเมียวที่ต้องการขยายอำนาจ มักจะว่าจ้างนินจาให้ทำภารกิจลับแทนการใช้กองทัพใหญ่ที่สิ้นเปลือง นินจาไม่ได้มาจากตระกูลชนชั้นสูง แต่ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านและเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคอิงะและโคกะ ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลที่เต็มไปด้วยภูเขาและป่าไม้ที่เหมาะสำหรับการหลบซ่อน การฝึกฝนของพวกเขาเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็ก เน้นการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ศึกษานินจสุซึ่งเป็นศาสตร์ที่รวมทุกอย่าง ตั้งแต่การลอบเร้น การลอบสังหาร การต่อสู้มือเปล่า ไปจนถึงการใช้กับดักและอาวุธที่ดัดแปลงจากเครื่องมือในชีวิตประจำวัน เช่นคูไน ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นอุปกรณ์ขุดดิน ปฏิบัติการในเงามืด เรื่องเล่าฮัตโตริฮันโซ หนึ่งในนินจาที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์คือฮัตโตริฮันโซ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามระหว่างโทกุงาวะอิเอยาสึและศัตรูทางการเมือง ฮันโซเป็นผู้นำกลุ่มนินจาที่มีความสามารถพิเศษในการแทรกซึมและหลบหนี เรื่องเล่าที่น่าจดจำที่สุดครั้งที่ฮันโซช่วยเหลือโทกุงาวะอิเอยาสึให้หนีจากศัตรู โดยนำทางผ่านภูเขาและป่าลึกที่เต็มไปด้วยอันตราย ฮันโซใช้ความรู้เรื่องภูมิศาสตร์ และกลยุทธ์ลวงศัตรูจนสำเร็จ ชัยชนะครั้งนั้นทำให้โทกุงาวะขึ้นเป็นโชกุน และนินจาอิงะก็กลายเป็นที่ยอมรับในฐานะกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ ชีวิตของนินจาเงาในความเงียบ ชีวิตประจำวันของนินจาไม่ได้หรูหราเหมือนซามูไร แต่เต็มไปด้วยความเรียบง่ายและฝึกฝนอย่างหนัก นอกจากทักษะการต่อสู้ พวกเขายังเรียนรู้การปลอมตัว เช่น แปลงร่างเป็นชาวนา นักแสดง หรือแม้แต่พระสงฆ์ เพื่อแทรกซึมเข้าสู่ดินแดนของศัตรู นินจาใช้ความฉลาดและไหวพริบในการเก็บข้อมูล และสร้างความปั่นป่วนให้ฝ่ายตรงข้าม หนึ่งในสิ่งที่นินจามีชื่อเสียงคือการใช้อาวุธ เช่นดาวกระจาย ดาบสั้น และระเบิดควัน เพื่อช่วยในการหลบหนีหรือสังหารเป้าหมาย ความสามารถของเขาในการทำงานในเงามืดทำให้พวกเขาเป็นที่หวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นที่ต้องการ จุดสิ้นสุดของตำนาน เมื่อญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคเอโดะ ภายใต้การปกครองของโชกุนโทกุงาวะ ประเทศเข้าสู่ยุคแห่งความสงบสุข บทบาทของนินจาจึงลดลงอย่างมาก หลายคนหันไปใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดา หรือกลายเป็นนักแสดงในโรงละครคาบุกิ ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของพวกเขาเอง อย่างไรก็ตาม มรดกของนินจายังคงอยู่ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นและทั่วโลก ไม่ว่าจะในรูปแบบของเรื่องเล่า ภาพยนตร์ หรือวรรณกรรม นินจาไม่ได้เป็นเพียงเงาในประวัติศาสตร์ แต่เป็นตัวแทนของความฉลาด ไหวพริบ และความสามารถในการปรับตัวที่ไม่เคยจางหาย